การย้ายพักย้ายขั่วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งนะครับการคอร์รัปชันแบบนี้คือการเอาศรัทธาประชาชนที่เลือกคุณเนี่ยแล้วเอาไปทูนหัวให้ฝั่งตรงข้ามที่ผ่านมาการย้ายพักย้ายขั้วประเด็นสําคัญคือเรื่องเดียวเลยครับเรื่องเงินหรือที่นักการเมืองเขาเรียกว่ากินกล้วยตรงนี้มันอยู่ที่สามัญสํานึกของตัวนักการเมืองเองแล้วก็ตัวพ่อแม่พี่น้องต้องจดจําครับมีหลายคน ก่อนการเลือกตั้งบอกเลยว่ายังไงผมจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนสื่อมวลชนถามอีกครั้งไหนขอพูดอีกทีนิดูปากผมช้าชาชัดๆนะครับผมจะไม่สนับสนุสนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแน่นอนโดดเข้าไปเป็นรัฐบาลโดดเข้าไปเป็นรัฐมนตรีคนแรกเป็นมาสี่ปีแล้วพอถึงตอนนี้จะต้องมาลงหาเสียง มายืนอีกแล้วบอกว่าจะไม่สนับสนุนแบบนี้ไม่ได้ครับคือในเมื่อคุณยืนยันว่าคุณจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์คนอีคนที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็มีในที่นี้ก็มีปล่อยให้เขาเลือกไปแต่ว่าคนที่เขาเลือกคุณเพราะว่าเขาไม่ชอบพลเอกประยุทธ์เขาต้องได้รับสิทธิ์อันนั้นของเขาครับย้ายพักย้ายขั้วแบบนี้มันคือไม่เห็นหัวประชาชนไม่ ไม่รู้สึกถึงคนที่เข้าออกไปเลือกกว่าจะเลือกคุณมาเนี่ยมันต้องใช้คะแนนเป็น 30, 0 0 0 0 0 0 0ีคะแนนถ้าเป็นปาร์ติลิสเดี๋ยวนี้ต้องใช้ส0 0 0 0นกว่าคะแนนช่วยทําให้ตรงกับเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับจะสนับสนุนก็สนับสนุนจะไม่สนับสนุนก็ไม่สนับสนุนขอพูดให้ชัดเจนครับขอบคุณครับนี่แหละฮะไทยสร้างไทยนาวาการีสิทธาธิมาลี